เรื่องนี้ไปดูบิ๊กไบค์กับอุบัติเหตุสุดปาฏิหาริย์จริงๆ
ครับผมอภิรัตน์อัครเดชอนันต์ครับอยู่จังหวัดนนทบุรีมีรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่แซงผมไปแล้ว
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง บิ๊กไบค์คันนี้ท่าทางแกจะใจร้อนครับวิ่งเลนขวามาเลยครับแม่ พอขวามาช้าหน่อยครับแกก็ปาดมาซ้ายแล้วก็จะกลับเข้าขวาครับ เอาเฮ้ยเสียหลักเสียหลักหัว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 เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าหมุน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 ตายแล้วตายแล้วตายแล้วหัวเข้าไปในล้อรถกระบะครับอุ้ยจะตายไหมจะตายไหมดูสิครับล้มเข้าไปใต้รถกระบะครับถูกล้อดึงเข้าไปหมุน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 ลากไปยาวเลยครับจะตายไหมเนี่ยไปดูกันอีกทีครับ รถบิ๊กไบค์คันนี้ท่าทางแกจะใจร้อนวิ่งขวามาตลอดครับพอขวาช้าหน่อยแกก็ปาดมาเข้าซ้ายครับแล้วจะกลับเข้าเลนขวา แต่เผอิญทั้งสิบล้อทั้งกระบะเนี่ยเบรกพร้อมกันแกเลยไม่มีทางไปเสียหลักล้มหัวซุกเข้าไปใต้กระบะครับ อุ้ยดูหมุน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 อุ้ยตายตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ย ตายไหมโอ้ยลากไปโอ้โหเฮ้ยไม่ตายไม่เป็นอะไรเลยเหลือเชื่อจริงๆครับลุกขึ้นมาเหมือนไม่เป็นไรเดินแข็งแรงมีขอโทษคนอื่นเขาด้วยครับแหมแกโชคดีนะเนี่ยไม่ว่าแกจะทำอะไรมายังไงแต่อย่างน้อยแกก็ทำถูกอย่างหนึ่งคือใส่อุปกรณ์ป้องกันตัวมาครบโดยเฉพาะหมวกกันน็อกเต็มใบถึงจะโดนดูดเข้าไปหมุนอยู่ใต้ล้อรถแต่หมวกกันน็อกและเสื้อหนาๆก็ช่วยได้ครับ โอ้โหดูดูเนี่ยทำให้แกรอดออกมาได้เป็นปกติเหมือนไม่เป็นอะไรเลยลุกขึ้นยืน เพราะฉะนั้นหมวกกันน็อกเต็มใบและเสื้อหนาๆของมอเตอร์ไซค์ใส่กันไว้เถอะครับเพราะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็อาจจะรอดตัวแบบคนนี้ล่ะครับ โอ้โห เหลือเชื่อจริงๆโดนขนาดนี้รอดมาได้ ไม่เป็นอะไรเลยชิวๆขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
อ่าพลิกคว่ำเลยเพราะว่าเขาตกใจรถคันหน้าทีนี้เขาก็โดนรถกระบะคันข้างๆเนี่ยลากไปด้วยหัวเขาอยู่ไปใต้ท้องรถแล้วเขาเข้าไปใต้ท้องรถกระบะแล้วหัวเขาอยู่ใต้นั้นแล้วเราก็โดนลากไปด้วยแต่ก็อยู่อยู่อยู่ดีๆเขาก็ ดันตัวเองออกมาได้เฉยเลยแล้วก็พอรถหยุดเขาก็ลุกขึ้นมายืนเฉยเลยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าชุดเขาดีครับ safety หมดทั้งตัวเลยเข้าไปทั้งหัวเลยครับแล้วก็โดนเหมือนกับกึ่งๆจะเข้าล้อแล้วแล้วก็ลากไปด้วยประมาณเป็นหลายเมตรมากเลยครับซึ่งก็น่าตกใจมากแต่ว่าเขาก็หมุนแล้วก็ก็ก็ออกมาได้อะครับ
ถ้าใครถามว่ารอดเพราะอะไรบอกไปเลย บูชาหลวงพ่อหมวกกันน็อก
ขอขอบคุณ คุณอภิรัตน์อัครเดชอนันต์จังหวัดนนทบุรี เรื่องหวิดติด